แต่ตอนนี้ต้อง ซ้อมการโปรดดีๆหน่อย ต้องใช้การโปรดให้ให้เป็น ถ้าการโปรดมันยังไม่คล่องยังไม่เป็นยังไม่คล่องโมฆะเห็นกันก็โมฆะดูกันก็โมฆะรู้กันก็โมฆะ ดูเฉยๆนี่โมฆะรู้กันนี่ธรรมดานี่ก็โมฆะ คุณรู้กันอย่างเดียวแต่คุณไม่ดับ ล้างให้เขาอ่ะ คุณไม่ไหม้ไปด้วยกันอย่างเงี้ยเหมือนการดูมันเป็นโมฆะอยู่อย่างนั้นนะการเห็นเป็นโมฆะการรู้เป็นโมฆะ เดี๋ยวเวลาเขามาเจอเธอเขาก็มาเจอกันแบบเฉยๆเหมือนเดิม โมฆะอีกผู้สัจธรรมไปก็ไม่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 เข้ากระดองใจเฉยๆเหมือนเดิม ไม่ได้ยิ่งกว่าตัวเฉยๆของตัวเองเพราะมันเป็นอารมณ์กรรม เนี่ย การที่เราโปรดเขาเนี่ยถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ ใช้อนุภาพ ดับล้างไปให้เขาเลย นั่นน่ะไหม้กับไหม้ไปด้วยกันไหม้มันกระทั่งไหม้เองไปด้วยกันเนี่ยดำริไปด้วย เดี๋ยวเวลาเขามาเจอเธออีกรอบนะเขาก็จะมาแบบเนื้อหาเลยเวลาพูดเธอพูดเนื้อหาออกไปเขาก็จะตามนั้นทันที แต่ถ้าเธอดูเขาเฉยๆอย่างเงี้ยถึงเวลาหนึ่งเขาก็มาเจอเธอแบบเฉยๆเหมือนกัน เออถ้าดูถ้าดูเขาธรรมดาเงี้ยถึงเวลาเขามาเจอเธออีกรอบเขาเขาก็เจอเธอแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน ไม่สำเนียก พูดอะไรออกไปลึกซึ้งก็ไม่ลึกซึ้งตามได้เพราะมันมีอารมณ์กรรม มันอยู่ที่เราผู้โปรดเนี่ยเราให้อะไรเข้าไป เราให้จิตประเภทไหน เขาก็จะมากับเธอในจิตประเภทนั้น อย่าเราให้เมตตาไปอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแบบรู้สึกดีกว่าเธอแล้วก็โมฆะอีกไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวคาอยู่แค่ความรู้สึกดี คาอยู่แค่อารมณ์เมตตาแต่ไม่ตรัสรู้ตาม ก็โมฆะอีกเหมือนกัน แต่นั้นมันอยู่ที่ผู้โปรดแล้วจะจัดสรรอะไรเขาอะ นั่นหมายความว่าเธอโปรดทั้งปัจจุบันแล้วเธอโปรดทั้งอนาคตไง นั่นคืออนาคตด้วยไง ส่วนไหนคุยกันรู้เรื่องก็ก็จบตรงที่รู้เรื่องส่วนไหนไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องให้อนุภาพล้วนๆไปดับให้ ใช้ประโยคไหนกำกับไปด้วย ประโยคไหนก็นุสติกำกับไปด้วย เดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งเขามาเจอเธออีกวาระหนึ่งเขาจะได้เจอด้วยเนื้อหาตรงๆเลย มันอยู่ที่เราให้อะไรเข้าไป เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะมาตามเนื้อหาที่เธอให้นะ ตามนั้น โปรดให้เป็นเหมือนกับสิงสาราสัตว์ก็เหมือนกันคุยได้ยังไงอ่ะ เธอก็ต้องให้เนื้อหาเข้าไปเลย ไม่กับไม่ไปด้วยกันอย่างเงี้ยดำริไปด้วย อนุภาพดับล้างช่วยว่างล้างช่วยเดี๋ยวถึงเวลาเขามาเกิดเป็นคนมาเจอเธออีกรอบหนึ่งเขาก็จะมาโดยเนื้อหาที่เธอให้เขาไปนั่นแหละ ถ้าเธอโปรดสัตว์อยู่แล้วอย่างเงี้ยนิโรธสรุปนิพพานสรุปสังสวัสดิ์อยู่แล้วอย่างเงี้ยเขามาเจอเธอในรอบนั้นพอดีในจังหวะนั้นวาระนั้นพอดีเขาก็จะมาแบบสัจธรรม ที่เธอให้เขาไปนั่น แต่ถ้าเธอให้อารมณ์จิตแบบนั้นแบบนี้เข้าไปเขาก็จะมาแบบอารมณ์จิตแบบนั้นแหละโมฆะตลอดเลย ตลอด อย่างหมาตัวหนึ่งเนี่ยเธอนิยมชมชอบกับมันแล้วไปลูบหัวลูบหางอยู่งั้นน่ะ มันมาอีกรอบมาเจอเธอก็มาแบบนิยมชมชอบเธอโมฆะอีกแล้วชาตินี้ โมฆะจริงๆ นี่ยกตัวอย่างให้ฟัง อารมณ์อื่นก็เช่นเดียวกัน ไปเห็นมันแล้วเกิดยินดีเกิดพอใจเอาอีกโมฆะอีกแล้วเขามาเจอเธอก็มายินดีเธอมาพอใจเธอก็พ่วงกันไปพ่วงกันมาเกาะกันมาเกาะกันไปห่วงกันมาห่วงกันไปก็โมฆะอีกแล้ว อย่างเงี้ย นั้นคนก็เหมือนกันเนี่ย ในสังคมเนี่ยต่างศาสนาต่างลัทธิต่างนิกายแล้วก็เหมือนกัน พอเจอกันปุ๊บเนี่ยเจอกันยังไงเราต้องมอบอธิวาสนาให้ก่อนคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร อย่าปล่อยเสียโอกาสคำว่าเสียโอกาสคือเธอไปดูเขาธรรมดาดูเขาเฉยๆอย่างนี้เป็นต้นหรือดูเขาสนใจซอกแซกวิจัยวิจารณ์นี่นั่นอย่างเงี้ยเสียโอกาสเหมือนกับเธอไม่ให้โอกาสที่ดีกับเขา ไม่ให้โอกาสอันยิ่งกว่าเขาอ่ะพูดง่ายๆมันพลาดโอกาสที่ได้เจอกันแล้วมันก็มันเริ่มไม่สวยเอางี้ดีกว่าเนาะถ้าเริ่มไม่สวยท่ามกลางก็ไม่สวยจบก็ไม่สวย จะเจอกันอีกกี่ครั้งอีกคราก็ยังเป็นโมฆะอยู่ถ้าเป็นแบบนั้นมันเริ่มไม่สวย ใช่ไหม อย่างขายของก็เหมือนกันเงี้ย อ้าวเห็นลูกค้าก็คือจ้องจะเรียกแต่แขกเข้าร้านอย่างเดียวโมฆะอีกมึงไม่สวย เดี๋ยวเขามาเจอกันรอบกี่รอบกี่รอบเขาก็จะมาจ้องจะเอากับเธอนี่แหละ เธอจ้องเอาเขาถึงเวลาเขาก็จ้องเอากับเธอน่ะ มันไม่สวยมันมันโมฆะอย่างเงี้ยมันเหนื่อย ใช่ไหม จ้องเอากันไปจ้องเอากันมาก็ เมื่อไหร่มันจะจบ เหมือนกัน เนี่ยการทำมาหาอยู่หากินนี่ก็เหมือนกันคิดยังไงก็ลูกค้าคิดยังไงก็ ผู้คน เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ต้องมาคิดเอากับเธอแบบนั้นเหมือนกัน มันก็โมฆะอีกอ่ะมันไม่จบอ่ะ มีแต่อารมณ์กรรมถ่ายเทกันไปถ่ายเทกันมามันก็ไม่จบ อันนี้เมื่อเจอกันแล้วเนี่ยประทานที่วาสนาให้ดีๆ ต้องแบบไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไม่ด้วยกันดีๆหน่อย ดำริด้วยดำริกำกับไปด้วย นั่นแหละ ไอ้ตัวที่ดำริกำกับไปเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาเธอมามาพูดประโยคเหล่านี้ใหม่เนี่ยเขาก็จะทันทีเลย รองรับเนื้อหา ที่พูดให้ฟังเนี่ยมันคือไม่ต้องการให้มันเป็นโมฆะเวลาที่เราเจอกัน กับสรรพสัตว์กับสังสารวัฏกี่รอบไหน คือถ้ามันเป็นโมฆะเนี่ยสิ่งที่ตามมามันจะเป็นภาระมันจะเหนื่อยแทน วนเวียนอยู่งั้นน่ะจำเจซ้ำซากแบบไม่สิ้นสุดเหนื่อยอยู่งั้นน่ะเจอกันแบบเหนื่อยเจอกันแบบ ไม่เมื่อยเจอกันแบบทุกข์อ่ะ ไม่โอเค เห็นกันอย่างเงี้ยไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยโอเคเลยไหม้แม้กระทั่งไหม้เองไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยโอเค เรียกว่าประธานที่วาสนานิโรธให้เลยดับล้างให้เลยที่วาสนา คุยกันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เป็นไร ดำริในใจไปด้วย ไอ้ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองเนี่ยถือว่าเป็นเบสิกในการสรุปดับล้างให้เลยนะ มันที่สุดแล้ว เพราะว่าไม่หลงก็ไปจากไม่นี่แหละไม่ยึดก็ไปจากไม่นี่แหละ รู้ไหม อ่า ไม่ยึดก็ไปจากไม่นี่แหละไม่หลงก็ไปจากไม่นี่แหละ
不迷悟也是源自于不的，
ไม่เป็นภพไม่เป็นภูมิก็ไปจากไม่นี่แหละไม่เป็นสังสารวัฏก็ไปจากไม่นี่แหละรู้ไม่เกิดไม่ดับก็ไปจากไม่นี่แหละรู้ไหม
是源自于不。
แต่นั้นไอ้ไม่มันกระทั่งไม่เองเนี่ยมันสุดๆแล้ว
它是最
ของนิโรธสรุปนิพพานสรุปให้ใช้ได้เลยใช้กับสังสารวัฏ นุสติกำกับไปเลยพร้อมดูพร้อมรู้พร้อมเห็นในนุสติกำกับไปด้วย
啊，就是各种的觉知中啊，同时的心
นิโรธนิพพาน
念
รองรับไปด้วยเลยกับการรู้การเห็นเนี่ย
的这些
นกหนูปูปีกก็เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะดูธรรมดาดูเฉยเดี๋ยวเขามาเกิดเป็นคนมาเห็นเธอก็เห็นเฉยดูธรรมดา พูดไปก็
你的话就是很平常性的，你讲什么，他也是
รับไม่ได้
所谓吧，是可能的吧，
มันต้องรออีกกี่รอบอ่ะกว่าจะรับได้ เพราะว่าเธอเริ่มมันไม่สวย
因为你一开始
เธอไม่ได้เริ่มแบบอะไรที่แบบยิ่งๆกับเขาอ่ะอย่างเงี้ย
你要开始弄是
ต้องมาเจออีกกี่รอบอ่ะกว่าจะพูดแล้วรับได้
在遇见的时候，你讲什么的话，他就能接受，能接受。
เนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ยคือสรุปประเด็นในการโปรดเป็นศาสตร์ในการโปรดทั้งนั้นแหละลูก นี่นั่นโน่นไป ไปเห็นรูปลักษณ์ตามฝาผนังไม่มัวแต่สนใจใส่ใจนิยมชมชอบพิสดารนี่นั่นโมฆะอีก จริงๆไอ้เจ้าของคนวาดนั่นน่ะหรือเจ้าของรูปก็ตามที ถ้าเราเห็นรูปแล้วก็ทันทีเลยไหม้มันก็ทั้งไหม้เองไปด้วยกันที่รูปนั้นน่ะมันจะลิงก์ไปหาจิตวิญญาณที่เป็นเจ้าของรูปอ่ะ
会去链接到
จิตวิญญาณอ่ะ
主人
ว่ารูปนี้มันมันเป็นสื่อทดแทนจิตวิญญาณดวงไหนอยู่ มันจะถึงกันเลยต้นขั้วเลย
代表一个灵
อันนี้ไปดูธรรมดารู้ธรรมดาดูโดยเชิงศึกษารู้โมฆะอีก กลับมาเจอกันใหม่รอบไหนรอบไหนก็มาแบบเนี่ย
无论是哪一
โมฆะอีกเหมือนเดิมเหนื่อยอีกกี่รอบกว่าจะฟังแล้วจบ
在一起，还是疲倦，还是累，
ใช่ไหมสการ
还是回到那种聊的这种结束。
ฟังดีๆนะ กับบริวารกับพี่น้องกับวงวานกับ
跟那些
มันก็หมดเลย
啊，还有那些啊，
ต้องดีๆไม่งั้นเดี๋ยวมาเจอกันแบบนี่กรรมนี่เวรอย่างนั้นไม่จบ
要不然的话，你见面
อีกกี่รอบอ่ะ
见
ก็หน้าเดิมๆจิตเดิมๆอีกกี่รอบล่ะ
同样的灵魂，同样的意识啊，
ไม่เมื่อไหร่จะสรุปกันได้
不是你
เดิมๆ
这个总结，要不然就是
แต่นั้นที่พูดให้ฟังเนี่ยมันอยู่ที่ผู้โปรด
所以度化众生
คุณมีหน้าที่หยิบยื่นอธิวาสนาให้เขาเลยฉับพลันเลยอย่าง
把这个功德许给送给
คุณก็ตามนั้นดิ
结束，
เดี๋ยวเวลาเขามาเจอคุณมันก็เขาก็จะตามเนื้อหาคุณง่ายขึ้น
嗯，就会跟
และในที่สุดเขาก็จะกลายเป็นกำลังช่วยคุณจบ
那最终他也是帮助你
ช่วยคุณดับล้างสังสารวัฏช่วยคุณจบช่วยสังสารวัฏเนี่ยเขาไม่จะเป็นกำลังบวกเข้ามา
帮助你整个在清清清洗的回
เออก็สร้างเอาสิในกำลัง
这样就会有力量。
ใช่ไหม ผมกำลังแห่งการโปรด
度化的力量，
มันก็ได้จากผลงานในการโปรดของทุกคนนั่นแหละ
就每个人的度化力量都是一样
คุณโปรดเขาคุณจบช่วยเขาได้มากแค่ไหนเขาก็มาเป็นกำลังช่วยคุณจบสังสารวัฏมากแค่นั้น
多，对整个
มาเป็นกำลังช่วยคุณจบสังสารวัฏ
的这个能够帮助
จบช่วยสังสารวัฏมากเท่านั้น
你在
การโปรดมันก็ไปแบบนี้แหละ
解。
ดังนั้นเราก็ไอ้ทิ้งคติเดิมๆของตัวเองเนี่ยไอ้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบเดิมๆดูเฉยๆดูไม่เฉยดูเฉยๆดูไม่เฉยดูแล้วยินดีพอใจ ดูแล้วชอบไม่ชอบเนี่ยคตินิยมเนี่ยคือล้างให้หมดไปเลยทิ้ง ปรับใหม่ให้ที่วาสนาแทน
断所以
ใหม่มันก็ทั้งไหม้เองเข้าไปเลยตรงนั้นตรงนี้
的这里是也对，
ถึงหมดแหละสิ่งก่อสร้างนี่กับมันกันอย่างนี้ใครเป็นคนสร้างเนี่ย
谁建的？
รู้ไหมเขาก็ฝากวิบากไว้ทั้งหมดแหละ
他也把这个业
มันก็ไหม้ก็ทั้งไหม้เองเข้าไปจุดมันก็ไปถึงคนสร้างด้วย
所以你就复合复吧，
ลิงก์ถึงกันหมดเลย
这样他会
รูปลักษณ์รูปภาพรูปวาดรูปเขียนรูปถ่ายถึงได้หมดเลยโปรดได้หมด
像每一个建筑，每一处这个钢筋啊，这个
เดี๋ยวมันลิงก์ไปหา
什么东西
ต้นขั้วของจิตวิญญาณผู้เป็น
能量啊，它会让
เคยเป็นเจ้าของรูป
主人
ลักษณ์เหล่านี้มาก่อน
制造这些东西，创造这些东西的业，
นั่งมาบนเครื่องอธิบายให้เต๋าฟังไปตั้งเยอะนะ เป็นศาสตร์แล้วท่านก็ไม่ได้พูดไอ้สิ่งเหล่านี้แต่ที่ไหนด้วย เพราะท่านท่านว่ากันด้วยหน้างานทั้งนั้นแหละท่านก็พูดให้เต๋าฟังคนเดียวนั้น แล้วท่านไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้เริ่มต้นเรื่องนี้ที่ที่ไหนเท่าไหร่ เขานั่งมาเขาก็ เก่งๆบ้างแข็งๆบ้างแล้วก็โปรดไปบ้าง ทุกคนก็ตกกระไดพอกระยงก็ต้องโปรดไปนั่งมากับท่าน แหลไม่ได้พูดง่ายๆไม่มีโอกาสที่จะ คนไม่ คนไม่เป็นตาก็เป็นตาขึ้นทันทีดูเป็นตาขึ้นทันทีเลยนะ เพราะท่านให้ไง มันก็ต้องเรียนรู้หลายๆอย่างอย่างสิ่งที่มองไม่เห็นตัวในอากาศอย่างเงี้ยในอากาศเงี้ยลูกจะไปจับยังไงอากาศเอางี้ดีกว่าแล้วลูกจะใช้ในส่วนไหนที่ยิ่งกว่าอากาศ
你
ลูกก็ต้องถอยจากไม่ไม่ถอยจากไม่ถอยก็ถอยจากตัวถอยเองถ้ามันยิ่งกว่าอากาศ
超
แล้วสิ่งที่ซ้อนอยู่ในอากาศคือมิติภูมิทั้งหลายลูกก็จะโปรดได้หมดเลย
空气的
ก็ถึงกัน
度啊，
ก็ในอากาศก็มี
这种
ในช่องว่างที่รู้ว่า ไม่มีอะไรแต่มันก็มีสังสวัสดิ์ภูมิซ้อนอยู่สังสวัสดิ์ภูมิซ่อนอยู่
维持空间。
ไม่ใช่จะมองไปที่แค่วัตถุอย่างเดียวอย่างนี้มันไม่ใช่
空间就
สังสวัสดิ์ภูมิที่ซ้อนอยู่ในอากาศตั้งเยอะแยะมากมาย
是很多
ที่มองไม่เห็น
这个
เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
超出我
นั้นสิ่งเหล่านี้มันไปใช้จิตหยาบๆโปรดไม่ได้มันต้องใช้สิ่งที่ไม่ใช่จิต
因为你
สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งไม่สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่
不是，
ใช่ไหม แล้วถามว่าตอนนี้โปรดไปถึงไหนแล้วโปรดอะไรได้บ้าง
现在你
เอามาให้ดูหน่อย
对吧？
ดังนั้นที่ที่ท่านพาโปรดทุกวันเนี่ยทุกครั้งที่พาโปรดเนี่ยท่านต้องการให้ชำนาญในการโปรด
我们要你熟练对话，
แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรอย่างนี้เลยท่านต้องการทุกคนชำนาญในการโปรดที่พาโปรด
就是你们要很熟练的对话。
ไม่ได้ไปนิยมชมชอบอะไรห้าดาวสี่ดาวสามดาวสองดาวหรือครึ่งดาวอะไรไม่ได้นิยมอะไรหรอก
读书或者半
อาหาร
或者
จะอร่อยขนาดไหนกินแล้วก็ถ่ายออกไม่มีเหลือนี่นั่นโน่นก็ต้องมาดื่มน้ำล้างท้องล้างไส้เหมือนเดิม
一样不是你
ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นท่านต้องการให้ชำนาญในการโปรดเพราะรู้ว่าทุกคนมันมีอธิวาสนาอยู่เบื้องหลัง
你们要熟练
แต่ว่ามันถ้ามันใช้อธิวาสนาไม่เป็นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเสียของมีของแต่ว่าเสียของนี่ดีกว่าเนาะ
你有这个东西，但是也不是用这个东西就坏了。
ก็เป็นประมาณนี้ มันมีเยอะนะผู้มีอธิวาสนาบารมี
有福报的人太多了，
แล้วไม่ได้ติดตามโปรดมีเยอะมาก
然后呢，都跟随度化人太多了，就是
จัดคิวแล้วจัดคิวอีกนั่นไม่หมดไม่จบไม่สิ้น
就是
แล้วพวกนี้ก็ได้ดีเพราะการโปรดเท่านั้นแหละพอพาโปรดปั๊บมันก็อัพขึ้นมาทันทีทุกอย่างทุกคน
这些人好不好的人
เมื่อพาเดินที่หน้าวัดน่ะ
的话就得
หน้าวัดพายเดินหน้าวัดพายวัดมันอัพขึ้นเท่านั้นแหละ
去街上门口啊，
ไม่เป็นตาก็ขยับเป็นตาขึ้นมาเลย
看着
ทุกวัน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 
就是缘分跟着度化的，一直
ในสิ่งที่มองไม่เห็น
所以那些看不见的，
เนี่ยในอากาศอย่างนี้เป็นต้น มันมาจับที่รูปลักษณ์ก็ไม่ได้แล้วต้องอันนี้ต้องถอยจากตัวถอยเยอะๆเลยเหมือนก็ถอยจากตัวรู้นะ
通过的
ถอยจากตัวเห็นนะ
退中退
ถอยจากไม่ไม่ก็ถอยจากไม่เองแล้วถอยจากตัวถอยเองเหมือนกับว่ามันไร้ร่องรอยสภาวะไหนก็ไม่ใช่การเอาไป
任何一种数学
อย่างเงี้ยโอเค
的
แล้วก็ดำรินำร่องไป
面作为先导。
ไหม้แม้กระทั่งไหม้เองพร้อมไปทั้งดินฟ้าอากาศ
自己全部的在去中国学习。
ช่องว่างช่องไม่ว่าง นี่งั้นมาเจอกันอีกกี่รอบกับสังสารวัฏกับสรรพสัตว์ก็โมฆะเหมือนเดิมไม่จบ
对，你还是不要的，还是把轮回修正。
เจอก็ด้วยงานการ เจอก็ด้วยธุรกิจธุรกรรม
呀，这个关系上啊，
เจอก็ด้วยอาชีพ
嗯，
เจอก็ด้วยการหาอยู่หากินวิชานั่น
学学生啊，
มันจบที่ไหนแล้ว
啊，
มาใหม่ก็เจอกันแบบนั้นใหม่
再换个场合再遇见，再轮回还是这样。
ถอยจากตัวถอยเองให้ให้เป็นให้ได้
要
ให้เป็น
要配合手机
เหมือนกับถอยไม่เอาถอยอย่างเงี้ยมันจะได้ไร้ร่องรอยล้าง
在哪里很对？
มันไปใช้จิตมันก็หยาบหยาบมันก็ มันก็ล้างไม่ได้ โปรดไม่ได้ โปรดจริงๆมันไม่ใช่จิตไง
因为
ดังนั้นเราก็ต้องใช้บทสรุปที่มันล้างความเป็นจิตทิ้ง
所以你要用总结这个物质性
นุสติเตือนเรื่อยๆพอไหม้แม้กระทั่งไหม้เองขึ้นมามันก็ล้างความเป็นจิตทิ้งแล้วมันก็ไม่เอาจิตเป็นประมาณแล้วจิตชนิดไหนก็ตาม
不断的任何一个东西
ก็นั่นแหละก็ใช้สิ่งนั้นโปรดไปเรื่อยๆ
可以用这些对话。
ไม่ใช่ยังมีแต่ตัวรู้หยาบๆมันก็หยาบไปเรื่อยเกิดมากี่รอบมันก็มีตัวรู้หยาบๆก็มันก็หยาบเหมือนเดิมโมฆะเหมือนเดิมอย่างนั้น
不用不把这些还是一样的。
ไปเป็นภาคที่จิตวิญญาณตายออกจากภาคหยาบไปแล้วมันก็ยังไปติดตัวรู้เหมือนเดิมอ่ะ
这个
ยังโมฆะเหมือนเดิมเป็นภาคทิพย์ก็ยังเป็นโมฆะแบบภาคทิพย์เหมือนเดิม
还是
ก็ยังไปติดไอ้ตัวรู้อยู่เนี่ยตัวเห็นอยู่
因为都
นี่นี่นี่
还有这个思嘛，
จิตอย่างนั้นจิตอย่างนี้อยู่
还有这种的
แล้วก็ถอยจากตัวถอยเองเรื่อยๆหน่อยมันจะได้
不断的
ทิ้งจิตเป็นเออ
对
ทิ้งตัวทิ้งเองเรื่อยๆมันจะได้ไม่เกี่ยวกับจิตเป็น
这样子就是
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเรื่อยๆหน่อยมันจะได้ไม่เกี่ยวกับจิตเป็นนั่นแหละ
是我不关你屁事，
ก็ใช้โปรด ถ้าขยันโปรดโดยเนื้อหามากๆเข้าเดี๋ยวต่อไปมีผู้จบตามเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะกลายมาเป็นกำลังร่วมกับพวกเธอเอง
特别的中国的特别是
เป็นกำลังบวก
一样的人，化一样的，
ช่วยด้วยกัน เป็นพลังในการจบช่วยสังสารวัฏแบบ
每个人
มากขึ้นมากขึ้น
的力量，部分的力量就
ไม่ได้ทำงานคนเดียว
不是一个人在工作。
只是不定新家庭的
อย่าไปยกเว้นแม้แต่นกหนูปูปีก
然后呢，
มดแดงแมงตัวน้อย ให้มีหน้าที่ประทานอธิวาสนาให้เขาเลย
你都有把不到功德赐给这个
ดับล้างให้
就熄灭心
ยังไงเขาต้องได้กลับมาเกิดเป็นคนอยู่แล้ว
不管怎么样，他都有一天
หรือไม่ก็เป็นเทวดาอยู่แล้วถ้ามาเจอเธอในรอบที่คุยรู้เรื่องมันก็ได้
去生这个那
ไม่เป็นโมฆะ
这个在遇见的时候，不是无效的。
มดตัวแดงแมงตัวน้อยอาจจะได้กลับมาเป็นผู้โปรดได้ในช่วงระยะเวลาอันไม่ยาวนานเป็นต้นมันอยู่ที่ผู้โปรด
那个这个这个他们都不能够弄不到功德的。
ไอ้รูปภาพที่อยู่ตามผนังผนังก็เหมือนกันรูปภาพรูปเขียนนี่นั่นโน่นอะไร
呃，他们会讲的话
เขาเขียนถึงใคร
话是
เขาเล่าเขากล่าวเขาขานถึงใครกันเนี่ย ประธานอธิวาสนาให้เลย
一样，
ไม่แม้กระทั่งไม่เองเข้าไปเลยลูก
就就连不也不进去的，
อธิวาสนาแห่งนิโรธแห่งนิพพานดับล้างให้เลย
这个能量就注入进去了，就能开始。
เดี๋ยวต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาวนเวียนอยู่กับดีไม่ดีดีไม่ดีดีไม่ดี
你好不好？
สวยไม่สวยสวยไม่สวยใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่จะได้เลิกมาวนเวียนแบบนี้ไง
你就循循环
อยู่แค่ดีไม่ดีดีไม่ดี
好还是不好？
เขาท่าไม่เขาท่าเขาท่าไม่เขาท่าอะไรอย่างนั้น
这种
โมฆะตลอด
不合适啊，
สวยไม่สวยสวยไม่สวยโมฆะตลอด
都是无漂不漂亮一直都是无效，
ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่โมฆะตลอด
是还是不是？一直在无效。
โอเคไม่โอเคโอเคไม่โอเคก็โมฆะอีกเหมือนเดิม
都是无效。
ออกกันมากี่รอบแล้วไม่ออกมากี่รอบแล้วเนี่ย
你都已经 OK 了多少次？ OK 了，又不 OK 了多少次？
กี่รอบแล้วไม่รู้นะออกกันมากี่รอบไม่ออกกันมากี่รอบแล้วไอ้เรื่องเดิม
像这种重重复复的这种，都已经
วนเวียนอยู่แค่โอเควนเวียนอยู่แค่ไม่โอเค
多少，就循环在好和不好，OK 不 OK 多少次？
กี่รอบแล้วล่ะ พวกที่มาเกิดใหม่ๆเนี่ยสำคัญ อยู่ที่คนให้อยู่ที่คนดูแลอยู่ที่คนเลี้ยงอ่ะคุณต้องให้ที่วาสนาเลยไม่เกี่ยวกับความเป็นเด็กนะ
你要把不断的给他，这个地方不是小孩，
บารมีไม่เกี่ยวกับไม่ใช่เด็กอ่ะ คุณต้องให้เนื้อหา
你要给那个
อันยิ่งกับเข้าไปเรื่อยๆอย่าเลี้ยงแบบโลกๆอันนี้สำคัญมากเลยต้อง
不断不断的去给他
control ดีๆที่จะมาเกิดใหม่ๆทั้งหลาย
这个是新的新的下来的人。
ต้องช่วยกันดูแลช่วยกัน
要帮助对方照料，
ดูแลต้องช่วยกัน
要帮助
control ดีๆช่วยกันสรุปให้เขาดีๆ
照顾，帮助他好好的总结，
เดี๋ยวมันก็ไปตรงกับเนื้อหาดั้งเดิมแท้ของเขาไปเอง
这样他知道的他的
แล้วนอกนั้นก็เป็นเรื่องของเขาล่ะที่เขาจะ
就是
ขับเคลื่อนตัวเขาเองกันอย่างไร
以后是他的事，他自己会去处理。
สรุปล้างทิฏฐิให้ดีๆสรุปล้างญาณทัศนะให้เขาดีๆก่อน
好好的去帮他清洗他的内在，他的知见，
ตราบใดที่เขายังอิงกับญาณทัศนะมากเกินไปอิงกับทิฏฐิมากเกินไปมันก็ยังไม่ได้บทสรุปไง
就是太多的知见啊，
มันจะเป็นสิ่งที่วนเวียนสิ่งที่เกิดดับไปเรื่อยๆอยู่ตัวรู้ตัวเห็น
他的现在去清洗他的一些知见，
ต้องให้บทสรุปเขาดีๆเรื่อยๆ
把总结的那个时间去
ไม่งั้นเดี๋ยวลงมาก็เสียของ
要不然的话，等下来就会坏了东西。
ส่งไปส่งไปโรงเรียนนี่โรงเรียนก็ทำเสียของ